ครับ
อ่ะพอเรื่องความสนุกคุณประเทศคุณผู้ชมต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยนะคะควบคู่กันไปเลยในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้
อืม ใช่ครับ
มาดูกันหน่อยค่ะ ตัวเลขสำหรับคนที่เกิดอุบัติเหตุรวมถึงสาเหตุต่างๆ ต้องบอกว่าวันนี้วันที่สี่นะคะเข้าสู่การรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ช่วงสงกรานต์ค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นรวม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า ครั้งค่ะบาดเจ็บ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน จำนวนผู้เสียชีวิตตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง รายแล้วนะคะ ส่วนสาเหตุเดิมๆเลยค่ะ เรื่องของการเมาแล้วขับ
ครับ
แล้วก็ถูกจับดำเนินคดีไปแล้วรวม สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คดีค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครยังเป็นพื้นที่ยืนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของสถิติในการถูกดำเนินคดีเมาแล้วขับมากที่สุดถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า คดีค่ะ ซึ่งทางศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ได้สรุปตัวเลขอุบัติเหตุทางถนนสะสม สี่ วันค่ะ ของการรณรงค์ขับขี่อย่างปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุรวม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า ครั้งค่ะ บาดเจ็บ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน เสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบสอง คนค่ะ ซึ่งทางพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ระบุว่าวันนี้ประชาชนบางส่วนเริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะทำให้เส้นทางสายหลักก็เริ่มจะมีการจราจรที่หนาแน่น จึงได้ประสานไปยังจังหวัดต่างๆ คุมเข้มเลยค่ะ ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยการใช้รถใช้ถนน เน้นการจัดตั้งจุดตรวจในเส้นทางเสี่ยง โดยเฉพาะจุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งค่ะ ส่วนสถิติอุบัติเหตุทางถนนนะคะเมื่อวานนี้ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเดียวนะคะเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุ สามร้อยสิบเจ็ด ครั้งค่ะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สามร้อยสิบเอ็ด คน เสียชีวิต สามสิบแปด คนค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมาเริ่มเลยแล้วก็เยอะเลยนะคะขับรถเร็วค่ะ
อืม ครับ
อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามกันมาติดๆเลยคือดื่มแล้วขับค่ะ ยี่สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทัศนวิสัยไม่ดีแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเรื่องของยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะ ได้แก่รถจักรยานยนต์ แปดสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดบนเส้นทางตรง แปดสิบจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ บนถนนที่อบต.หมู่บ้าน ห้าสิบจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ถนนทางหลวง สามสิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คราวนี้เราไปดูช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดกันบ้างนะครับ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ยก็อยู่ในช่วงของพลบค่ำเป็นต้นไปเลยนะครับ ก็คือ สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานี้อยู่ที่ สิบเก้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิตสูงสุดอยู่ในช่วงอายุอันนี้น่าเป็นห่วงมากเลยครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี ยี่สิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแยกออกมานะครับเป็นเด็กและเยาวชนอายุ ศูนย์ถึงยี่สิบสี่ ปีมากถึง ส สิบเอ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวเลขที่เชื่อแน่ว่าจะต้องมีการนำไปถอดบทเรียนเพื่อที่จะป้องกันและควบคุมต่อไปแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดวันนี้คือน่านครับ สิบสี่ ครั้ง และก็จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดก็ตามมาด้วย เป็นจังหวัดเดียวกับจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ยแหละครับ ก็คือที่น่านมีถึง สิบหก คนด้วยกัน และก็จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดก็คือนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ สาม คน